เที่ยวเจริญนคร1วันด้วยฟิล์ม1ม้วน อันนี้จริงๆ ถ้าผมเอาแม่กุญแจมาล็อกนี่ก็คืออารมณ์เหมือนอยู่เกาหลีนะ อันนี้ก็รอยต่อ เห็นไหมอันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรม สวัสดีครับ เห็นหน้าผมไหม เดี๋ยว วันนี้นะครับผมอยู่ที่เส้นเจริญนคร แล้วก็อยู่ใต้สะพานกรุงเทพ แต่ว่าวันนี้จะมา ถ่ายวิวแทนเพราะว่า PDPA มันแรงก็เลยแบบไม่อยากไปถ่ายคน
อ๋อถ่าย street แบบเหมือนเดิมนี่มันไปติดค่น
ใช แล้วก็วันนี้ผมจะมาใช้กล้องฟิล์มครับ อาทิตย์ก่อนผมไปถ่ายงานแต่งมา แล้วเจ้าสาวให้ฟิล์มผมไปถ่ายบอกว่าคุณคัดเอาฟิล์มไปถ่ายสัก10ม้วน ผมก็ละเลงเลย10ม้วนภายใน1ชั่วโมง แล้วเรารู้สึกว่า feel กล้องฟิล์มเราต้องกลับมา วันนั้นเขาให้ผมไป10ม้วนใช่ไหมวันนี้ผมจะถ่ายแค่ม้วนเดียว ก็คือ ตะดา แต่ทำไมเราถึงใช้ม้วนเดียว เพราะว่าผมไม่มีตังค์
เพราะว่าผมไม่มีตังค์
ก็เลยจะคิดว่าคอนเซปต์วันนี้เที่ยวเจริญนคร1วันใกล้ไปป่าวเพื่อน เที่ยวเจริญนคร1วันด้วยฟิล์ม1ม้วน เพราะว่าสายประหยัดครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปที่สะพานกรุงเทพกัน เอามาดิ
เขาต้องเท่ๆ
อ๋อเท่ๆโอเค เขาบอกว่าสะพานกรุงเทพที่เนี่ยครับจุดเด่นของมันเลยนะมันเป็นสะพานที่เปิดได้แห่งเดียวในประเทศไทย ใช่ไหม อันเดียวไหม
ไม่รู้แห่งเดียวไหมจะเปิดได้
แต่เปิดได้ในกรุงเทพก็ได้ เขาบอกว่ามันเป็นสะพานที่เปิดเพื่อให้เรือขนส่งที่มาจากทะเลอ่าวไทยสามารถลอดไปตรงนี้ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปทั้งหมด3สะพาน ที่มันจะเชื่อมถึงเจริญนครเนี่ยนะ ที่เราเริ่มที่สะพานกรุงเทพอันนี้อันแรกเพราะว่า ทำไมเราไม่หยุดเดินเราพูดวะ สะพานนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น ของเส้นเจริญนครคือถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็คือเส้นถนนเจริญนครเลยวันนี้ก็อาจจะใช้เส้นกลางอันนี้เป็น แบ่งแยกแล้วกัน คือสะพานในกรุงเทพเนี่ย โครงสร้างแบบนี้เยอะมากสะพานพุทธก็ใช่สะพานพระราม7ก็ใช่ถ้าเรามองไปทางซ้ายเราจะเห็นแบบเมืองไกลๆแต่เรายังเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่แบบโล่งโจ้งนะแต่ถ้าเรามองไปทางซ้ายมือผมตอนนี้ก็จะเป็นวิวชานเมืองเห็นแบบบ้านเก่าๆคงวัฒนธรรมสมัยก่อนอยู่ ถ้าเราเทียบสองฝั่งเนอะ ก็จะเห็นความแตกต่างเลยเอาจริงนะผมว่าถ่ายทางกรุงเทพอะผมต้องไปกลางถนน มันเป็นตีที่สวยมากเลยถ้าเราแบบมองไปอะ อันนี้ก็รอยต่อเห็นไหมอันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นสถาปัตยกรรม เนี่ยมันจะเป็นรอยต่อสะพานที่แบบคอยเปิด ใช่ป่าวะ ใช่เห็นไหม มันเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะเปิดได้เนี่ยถ้าเรามาจุดถ่ายรูปเนี่ยสวยเลย ให้เพื่อนถ่ายให้อะไรเงี้ย ให้เพื่อนถ่ายให้ ตอนนี้ผมเริ่มหิว เขาว่ากันว่าครับเส้นเจริญนครอุ้ยร้อน เส้นเจริญนครน่ะ สตรีทฟู้ดเยอะ ระหว่างไปผมลืมบอก สะพานนี้มันมีประวัติ
ไม่ได้มีประวัติ
อ๋อไม่ได้สะพานนี้เขาเคยถ่าย MV เพลงหนึ่งที่ เป็นวงที่ผมชอบมากที่ผมร้องได้ทุกเพลงฉัน ถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขา แล้วที่ร้องยังไงวะได้ลืมไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปกินก๋วยจั๊บกันดีกว่าครับไป ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนคลองต้นไทร สู่เส้นเจริญนคร 19 ซึ่ง แถวนี้ของกินเยอะมาก แต่ถ้าจะให้กินหมดทุกร้านก็คงไม่ไหวนะร้านข้างๆอ่ะ มันเป็นร้านที่ผมชอบมากปุ๊สุกี้ มันเป็นร้านที่อร่อยมากกลับเรียนถ้าใครรู้จักเจ้าของร้านก็ฝากให้เขาเนี่ยช่วยกลับมาเปิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะมากินเกาเหลาเซียนซี น้ำใส เข้าไปร้านครับ ร้านนี้ที่ผมมากินเพราะว่ามันเป็นเกาเหลาที่ใส่สาหร่ายอ่ะโอเค ขอบคุณครับสักพักไม่ใส่สาหร่ายมาฮาเลย จริงๆมันเป็นสาหร่าย โอเค นี่ครับ แต่เครื่องในดีครับไม่มีกลิ่น สำหรับที่ใครแบบ มาแถวนี้นะ ชุมชนคลองต้นไทรก็เลือกกินได้หมดเลยแถวนี้ผมว่าอร่อยทุกร้าน เป็นสตรีทฟู้ดของจริง ไม่แพ้เส้นเยาวราชเลย แล้วก็ฝากบอกปุ๊สุกี้ด้วยครับให้เขากลับมาเปิดได้แล้ว ทีนี้ตอนที่เดินผ่านมาครับมันมีร้านไอติมไข่แข็งซึ่งร้านนี้ก็กินประจำชื่อร้านว่าพรเจริญ ผมจะซื้อแบบว่าเป็นถ้วยเทคเอาท์เวย์เดินกิน สั่งไอติมได้ไหมครับ เอาใส่ถ้วยครับ เอาไข่แข็งครับ
ถั่วโรยไหม
ถั่วโรยได้ครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
ร้านนี้เหรอคะ20 ปีแล้วค่ะ
20นะขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออว่ะ
แล้วเขาเรียกตักกินเขาไม่ได้อินเสิร์ต
อันนี้มันเหมือนเป็นไอติมรวมมิตรอะมันมีลอดช่องสิงคโปร์มีขนุนมันคือไอติมรวมมิตรที่ใส่ไข่แข็งนั่นเอง ถ่ายคนไม่ได้ก็ถ่ายสัตว์ครับ แมวผสมพันธุ์กันครับ แมวไม่มี PDPA <laughs> จริงก็ <coughs> สะพานตากสินหรือสะพานสาทรก็เป็นสะพานที่ผู้คนใช้มากเนี่ยเราดู ไม่ว่าเวลาไหนก็ติดหมดเลยตรงนี้เนี่ยมันเป็นสะพานที่ จะเห็นไอคอนสยามชัดมาก
ตรงไหน
นี่ครับ สายมือ แล้วก็โรงแรมแบบแพงๆแบบพวก5ดาวสิ้นปีมันแบบเขาจุดพลุอ่ะคนก็จะมาตั้งขาตั้งรอกันตั้งแต่แบบ 3-4 ทุ่มเพื่อรอแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยครับ สะพานนี้ข้อดีคือมันใกล้กับ BTS เพราะว่าเป็นส่วนขยายอย่างที่ผมบอกเมื่อก่อนมันไม่มี BTS ข้ามไปถึงฝั่งธนนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนขยายที่ข้ามไปก็จะเห็นวิวแม่น้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไป สะพานพุทธ ซึ่งจริงๆสะพานพุทธมันไม่ใช่อยู่เจริญนครแล้วแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่อยู่ข้างๆสะพานพุทธเขาเรียกว่าสวนลอยฟ้าไหม อยู่ใจกลางแม่น้ำระหว่างสะพานพุทธกับสะพานพระปกเกล้า อันนั้นก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ครับ ไปครับ และนี้เราอยู่ใต้สะพานปกเกล้านะเพราะว่าทางขึ้นมันอยู่ฝั่งสะพานปกเกล้า จริงที่ผมเลือกสะพานนี้เพราะว่าเป็นสวนที่แบบว่ามีคนมาออกกำลังกายมีเด็กๆมาออกกำลังกายไม่ได้นั่นติด PDPA กลับมา
เบอร์ทิ้งหมดเลย
เบอร์จริง <laughs> แล้วส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบวิว ถ้าเราเคยดูเรื่อง Start Up จะมีซีนหนึ่งที่พระเอกเขาไปนั่งใจกลางสวนแล้วก็แบบเห็นวิวแม่น้ำที่นี่คือเหมือนกันเลย จริงๆส่วนนี้ก็เขาก็ค่อนข้างออกแบบมาให้กับผู้ใหญ่นะมีลงมีลิฟต์อะไร เนี่ยเราขึ้นมาก็จะเห็นรถติด นี่ไงสวนลอยฟ้าเห็นไหมไม่ใช่สะพานลอยฟ้าสวนลอยฟ้า เจ้าพระยาสกายปาร์ค ให้เราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ ดูป้าย โหเหมือนฝาท่อที่ญี่ปุ่นเลย และสะพานนี้ครับ จะเห็นวิวทั้งสองฝั่งเลยวิวเมืองตึกราบ้านช่องขึ้นเต็มเลยส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งพระราชวัง
เมืองเก่า
เห็นเมืองเก่า อันนี้จริงๆถ้าผมเอาแม่กุญแจมาล็อกนี่ก็คืออารมณ์เหมือนอยู่เกาหลีนะมันเป็นจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยเอาไหมเอาไหม
ไม่เอา
เรา ที่เล็กๆน้อยๆถ้าสมมุติเรามีโฟกรา โฟกัสอยู่ข้างหน้าแล้วบางทีกล้องฟิล์มมันจะมันจะโฟกัสไม่ได้ใช่ไหม เราอยากถ่ายตึกข้างหลังบางทีให้เราปรับกล้องเป็นโหมด manual หรือบางคนอาจจะเป็น manual อยู่แล้วก็ให้โฟกัสเป็นที่ infinity ดูครับว่าจะถ่ายไปที่ตึกหรือว่า มุงลวดเอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตาข่ายแล้วก็ส่วนนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ เลิกงานทำงานมาเหนื่อยๆก็มานั่งชมวิวเห็นไหมอารมณ์เหมือนเราอยู่เกาหลีเหมือนกันนะดูดิ โอป้าสลังเฮ จริงๆก็อย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว แสงก็เริ่มสวยก็ถ้าใครสนใจหรือว่า มาเที่ยวเจริญนครแล้วนะครับก็ ลองแวะมาที่สะพานนี้สุดท้ายเหมือนที่ผมมาเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถมานั่งชิลๆได้ดูแสงพระอาทิตย์กระทบกับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่อีกที่หนึ่งที่ควรมา สำหรับที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันดูวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ